ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็มาพบกับ TMK Biker Channel วันนี้เราก็ได้เดินทางไปบางแสนนะครับ ตอนนี้เราก็มากับ M slash พัน ดับเบิล R นะครับ ฮะ ร้านอะไรพี่ อ๋อโอเค ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงบางแสนกันแล้วนะครับ ก็อยู่กับ M slash ตัวแรงประจำกลุ่มนะครับน้องๆ เย็ดแค่วิวโคตรสวย วันนี้พี่จ๋าไปไหนหมดวันนี้คิดถึงพ่อนะครับ นานๆมาเที่ยวไม่เจอพ่อเลยคิดถึงแทบตาย แย่เลยครับ วันนี้น้ำแห้งไหม ตอนแรกที่มานึกว่าจะมีน้ำตอนแรก บางแสนเงียบๆวันอังคาร วันอาทิตย์น่าจะเยอะน่าดูนะ เออ วันนั้นที่ดูข่าวใช่ปะ บางแสนแม่งตำรวจลงเลยแล้วแม่งรวบ พี่น้องประชาชนที่แดกเราเนี่ยเกินไป บางที แต่ก็ไม่เคารพกฎก็ โดนโดนแบบผิดก็ว่าไปตามผิดแล้วเนาะ เราก็ไม่มีสิทธิ์จะเถียงอะไรเขามาก ฮะ ไม่ใช่มั้ง ไม่น่าจะใช่ ฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันดูก่อน ไอพี่ ทำไมแดดวันนี้มันขาวจังพี่ <laughs> สักพักหนึ่งแฟนพี่ตบโบ๊ะ <laughs> บ้งหูชาเลยแล้วพี่ <laughs> นั่งเล่นนะเฮ้ยสวยอยู่นะ แฟนพี่จะเข้าไหม
ไอ้นี่มันชอบอะไรแบบเออแบบเท่ๆนะ
อ๋อเท่ๆ แปลว่าขี่ M Slash ลงทะเลเท่สุดแล้ว
เอารถเองเลยเนี่ย
<laughs>
เป็นไรก๋วยเตี๋ยวร้านตรงนั้นป่ะหรือ
แล้วแต่พี่เลย
เอาปะ เอาก๋วยเตี๋ยวร้านตรงนั้น
เฮ้ยแต่ผมไม่มีตังค์สดนะ <laughs> เออยังไม่ได้กดหาตู้กดกันไหม
พี่ก็ไม่มีเหมือนกัน ไม่รู้มันโอนได้ปะ
เออลองดูก็ได้ ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่บางแสนนะครับ ตอนนี้ก็วิวดีมากนะครับน้อง อาสิบห้านี่หงอยเหงานะครับ บรรยากาศบางแสนตอนเนี้ยร้อนจัดเลยน้องๆ แต่ถึงร้อนพี่ก็ต้องทนนะครับ เพราะพี่ออกแรงน้องๆ แต่ก็ดีอย่างนะฝนแม่งไม่ตกเลย ฝนคงเป็นเศร้าอ่ะ เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เป็นพี่น้องประมาณนี้น้อง เดินเล่นก่อน เดินทางออกจากบางแสนกันนะครับ เราก็จะไปใส่ซับแทงกับพี่บุญมีดีเซลนะครับ น้องๆในกลุ่ม อาร์ สิบห้า คงรู้จักกันดีนะครับ เดี๋ยวพี่ถึงแล้วพี่จะถ่ายให้ดูนะครับน้องๆ